บริหารธุรกิจสไตล์คนรุ่นใหม่ สังเกตไหมครับ ยุคสมัยนี้เด็กวัยรุ่นรวยเร็ว ประสบความสำเร็จเร็วเยอะแยะมากมาย ยุคสมัยนี้ทำธุรกิจได้ง่ายดายมากๆ เพราะฉะนั้นหลักการบริหารธุรกิจสไตล์คนรุ่นใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันยุ่งยาก ยุคสมัยนี้มีพนักงาน 5 คน 10 คนก็สามารถสร้างยอดขายได้เดือนหนึ่ง10-20 ล้านได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ การบริหารธุรกิจสไตล์คนรุ่นใหม่ คุณใส่ใจและโฟกัสแค่ผลลัพธ์พอ ให้อิสระกับพนักงาน ถ้าเขาทำผลลัพธ์ได้ ต่อให้เขาจะใช้วิธีไหน ให้เขาจัดการเองเลย ให้อิสระเขาเลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำงานคุณให้อิสระกับทีมงาน ให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข ทุกคนจะสร้างผลลัพธ์ได้ดีมากเลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณไปคอยจุกจิกเขา คุณไปคอยเจ้ากี้เจ้าการ คอยบอกว่าโอเคต้องทำแบบนี้แบบนั้นแรงต่าง เวลาคนที่เขาทำงานอยู่กับคุณเขาจะอึดอัด เขาจะไม่มีอิสระ เขาจะไม่มีไอเดียในการทำงาน เพราะฉะนั้นการบริหารธุรกิจสไตล์คนรุ่นใหม่เนี่ยใส่ใจแค่เรื่องเดียวคือผลลัพธ์ ถ้าผลลัพธ์ดีนั่นคือประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าผลลัพธ์ดีคือทุกคน happy แล้วมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผม เคแมนครับ เด็กช่าง100 ล้าน